ราคา แปดร้อย บาทขึ้นไปถึง หนึ่งพัน เอา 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 เข้ารูไหน ติด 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 เอา ได้ละ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมลูกหมูของพี่สาวของผมที่เพิ่งคลอดได้สองวันมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นคอกหมูของพี่สาวที่เลี้ยงแม่หมูไว้ ซึ่งแม่หมูตัวหนึ่งกำลังเพิ่งคลอดลูกออกมาได้สองวัน นี่นะครับ ลูกหมูกำลังดื่มนมแม่กันใหญ่เลยละครับ พี่สาวผมบอกว่าแม่หมูตัวนี้คลอดลูกออกมาทั้งหมดแปดตัว มีลูกหมูตัวผู้สี่ตัว แล้วก็มีลูกหมูตัวเมียสี่ตัวนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นลูกหมูตัวหนึ่งเจ็บขาหลังอยู่ตัวนี้นะครับ พี่สาวผมบอกว่าสงสัยตอนแม่มันลุกขึ้น แล้วไปทับใส่ขาลูกหมูก็เลยทำให้ลูกหมูตัวนี้เดินกระเพลกกระเพลกนะครับ สำหรับลูกหมูที่เพิ่งคลอด พี่สาวบอกว่าก็จะให้อยู่กับตัวแม่แบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งประมาณเดือนหรือเดือนกว่า ให้ลูกหมูได้ดื่มนมของแม่หมูไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าลูกหมูจะโตกว่านี้ แล้วก็ค่อยเอาไปแยกคอกนะครับ สำหรับลูกหมูตัวน้อยๆที่เพิ่งคลอดพวกนี้วันๆก็จะอยู่กับแม่ดื่มนมแม่อยู่แถวนี้ จะไม่ค่อยออกไปไหนนะครับ นี่นะครับ พอดื่มนมแม่เสร็จก็พากันนอนแบบนี้ ช่วงนี้ในตอนเช้าอากาศยังหนาว พอลูกหมูดื่มนมเสร็จก็จะพากันมานอนซุกตรงท้องแม่แบบนี้นะครับ ส่วนในตอนสายๆลูกหมูก็จะออกมาวิ่งเล่นบ้าง แต่ก็ไม่ห่างแม่เท่าไหร่ และตัวแม่ก็จะหวงลูกนะครับ ในช่วงแรกๆนี้ แม่มันหวงนะครับแม่หวงนี่ เอาตัวนี้เดินออกมา ไม่กลัวเอาเดินกลับเข้าไป กลับไม่ได้เอาเอาเอา เข้ารูไหนติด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 เอาได้ละโอ้โห นี่นะครับ ช่วงแรกๆนี้แม่หมูจะหวงลูกถ้าคนที่ไม่คุ้นแม่หมูก็จะออกมาคูจะออกมาดูแบบนี้นะครับ นี่นะครับลูกหมูเพิ่งคลอด ตัวเล็กๆน่ารักมาก โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเล็กมากครับตัวนี้ สำหรับแม่หมูตัวหนึ่งตัวหนึ่งเวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็จะอุ้มท้องประมาณสักสี่เดือนถึงสี่เดือนกว่า แล้วก็จะคลอดลูกออกมานะครับ สำหรับแม่หมูของพี่สาวพี่สาวผมเลี้ยงไว้ทั้งหมดสี่ตัว ตอนนี้ก็คลอดแล้วตัวหนึ่ง ยังเหลืออีกสามตัวที่ยังไม่คลอดนะครับ มีแม่หมูอยู่ในคอกสามตัว แล้วมีที่ผูกไว้กับต้นมะขามตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้คลอดไปตัวหนึ่งอีกสามตัวก็กำลังอุ้มท้องเพื่อรอคลอดอยู่นะครับ เมื่อลูกหมูเหล่านี้อยู่กับแม่ได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆพี่สาวก็จะให้ยานมแล้วก็จะพาแยกคอกเพื่อไปขุนให้โตขึ้น แล้วก็รอที่จะขายออกไปนะครับ นี่เป็นคอกที่ลูกหมูต้องแยกออกมาเพื่อที่จะทำการขุนลูกหมูให้โตขึ้น เพื่อรอพ่อค้าแม่ค้าที่จะมารับซื้อไปเลี้ยงหรือว่าใครที่อยากเลี้ยงลูกหมูก็จะมาซื้อ ต่อไปนะครับ สำหรับลูกหมูที่หย่านมแล้วแล้วมาขุนให้โตขึ้นพี่สาวบอกว่าราคาก็จะอยู่ที่ตัวละประมาณ แปดร้อยบาทถึงพันกว่าขึ้นไป ทั้งนี้ก็ต้องดูที่ตัวลูกหมูว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กด้วยนะครับ สำหรับลูกหมูที่กำลังหย่านมพี่สาวบอกว่าในช่วงนี้ต้องทำการดูแลเป็นอย่างดีทั้งเรื่องอาหารเรื่องยาเรื่องวิตามิน เพราะว่าบางทีช่วงนี้ลูกหมูอาจจะอยู่ในระหว่างปรับตัว บางตัวที่ไม่แข็งแรงอาจจะไม่รอดนะครับ ในส่วนลูกหมูที่เป็นตัวผู้ ถ้าหย่านมเสร็จแล้วมากินอาหารได้ประมาณ สิบ วัน พี่สาวบอกว่าต้องทำการตอนด้วยเพื่อที่ลูกหมูจะได้โตไวๆนะครับ สำหรับในหมู่บ้านของผม ส่วนมากชาวบ้านก็จะนิยมเลี้ยงเป็นหมูดำ ซึ่งเป็นหมูพันธุ์เหมยซาน แต่ส่วนมากที่หมู่บ้านผมก็จะเป็นหมูกลายพันธุ์ซะส่วนมากแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ยังเป็นที่นิยมบริโภคของชาวบ้านแถวนี้เป็นอย่างมากเลยละครับสำหรับหมูดำนะครับ ที่ผมเห็นช่วงนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อเรื่อยๆ พี่สาวเลี้ยงไม่พอขายด้วยซ้ำเลยนะครับในช่วงนี้ นี่นะครับ นอกจากจะดูแลเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องยาเรื่องวิตามินแล้ว ความสะอาดก็ต้องเอาใจใส่ด้วยนะครับ ก็ต้องมาล้างคอกหมู ล้างขี้ให้ลูกหมูในทุกๆวันแบบนี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงลูกหมูดำที่หมู่บ้านของผม ส่วนหนึ่งก็เป็นการเลี้ยงแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเลี้ยงเพื่อที่จะทำเป็นธุรกิจขายด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ได้เพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ